สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพครับ และพี่หนุ่มประเมศ ก็มาเจอกันที่สยามพารากอนพารากอนซีนีเพล็กซ์เพื่อมาชมภาพยนตร์เรื่องอ้าวไม่ใช่นี่ <laughs> นี่มันที่แปะหัวฮะ ภาพยนตร์เรื่องเอ่อโคตรพยัคฆ์ชนใช่ไหมฮะ พยัคฆ์ชนหรือพยัคฆ์ซน พยัคฆ์ชนคนมือทองครับ ถ้าตามเราไปดูตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างบนนะครับ เราไม่ได้อยู่ที่ standee เขาจะมีมือให้ปิดทองอยู่ว่าใครอยากเป็นเศรษฐีก็ไปแปะมือตรงนั้นอะไรประมาณอ้อเนี่ยหันไปดูหน่อยก็ได้เนาะ นี่ครับ เขากำลังให้สัมภาษณ์กันอยู่ แล้วเราก็เลยหลบมาทำคลิปตรงนี้ พี่หนุ่ม <laughs> พูดคุยไปก่อน เรื่องนี้เป็นหนังฮ่องกง กับจีนแผ่นดินใหญ่ เราไม่ได้ดูหนังฮ่องกงมานานแล้วนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับนานมากโหร่วมกี่ปีแล้วอะ
อืม ประมาณถ้าเป็นหนังสไตล์เนี้ย หนังฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะ ยี่สิบ ปีได้ ตั้งแต่ฮ่องกงคืนให้กับประเทศจีน พ้นจากการปกครองของอังกฤษ เรื่องนี้ก็กล่าวย้อนยุคไปถึงสมัยนั้นนะครับ เป็นเรื่องเป็นหนังประเภทอาชญากรรม เป็นดราม่าอาชญากรรม มันอาจจะดู มีบางฉากบางตอนที่อาจจะดูแอคชั่นบ้าง ดูตลกบ้าง แต่มันก็ไม่เหมือนหนังสไตล์อย่างที่เราคาดหวัง อย่างเช่นสองคนสองคม ซึ่งพี่เหลียงเฉาเว่ยกับพี่หลิวเตอร์หัวเนี่ย เราได้เคยเจอเขามาในสองคนสองคม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเราก็จะคาดหวังว่าเมื่อสองคนนี้เจอกันมันจะมีแอคชั่นที่มันหยด มันจะต้องมี ใครเหนือแบบว่าจะไม่ยอมกันอะ จะไม่ยอมกันจะคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นผู้ร้าย เรื่องนี้ก็เหมือนกันคนหนึ่งเป็นตำรวจคนหนึ่งเป็นผู้ร้าย แต่เรื่องนี้มันไม่ได้หักมุมอะไรอย่างนั้น เรื่องนี้อย่างที่เราเห็นในตัวอย่าง คนหนึ่งก็จะเป็นผู้ร้ายจริง คนหนึ่งก็จะเป็นตำรวจจริงนะครับ ก็ขอขอบคุณ Major Cineplex และ M Picture เอ้าพี่หนุ่มยังไม่ได้โชว์โชว์แล้วเหรอ
นี่ครับ
นี่ครับ ก็คือนี่คือเงินที่เขาจ้างให้เรามารีวิวนะครับ
แบบนี้
<laughs> ค่าย M Picture
เป็นเหรียญทองครับนี่เหรียญทอง
แล้วก็มีอั่งเปาให้เราด้วย เดี๋ยวโฆษณาอั่งเปาหน่อย
แกะแล้วครับเหรียญทองนี่
นี่ครับ
ช็อกโกแลต
ก็พี่โอ ขอมอบ โชคนี้ต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้มาเป็นน่าจะเป็นบัตรอะไรเนี่ย บัตรอะไรก็ไม่รู้ครับ
สมนาคุณลดราคา
บัตรสมน้ำหน้าคุณนะครับ ส่วนพี่โอก็จะเอาไว้แต่ซองเอาไว้แปะหัว แล้วก็โดด เล่น อ่ะพี่หนุ่มว่าถึงเรื่องนี้โคตรพยัคฆ์ชนคนมือทองเป็นยังไงครับ ความรู้สึกของพี่หนุ่ม
ก็เป็นแนว ต้องติดตามครับ มันเหมือนเป็นเกี่ยวกับการไล่ล่ารูปแบบของคดี
หนัง หนังยาวมาก หนังยาวมาก
หนังก็มันจะมีสอง part นะ part แรกมันจะดูเหมือนว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นหนังแบบ
ไล่ล่ากันสนุกสนุกใช่ไหม
ไล่ล่า หักเหลี่ยมเฉือนคมกันแบบแนวฮ่องกงสมัยก่อนอะ
เออ
แต่พอเปิดมาแล้วมันเหมือนจะ มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งครับ
เป็นแนวค่อนข้างสืบสวนสอบสวน
ใช่ครับจะมีออกช่วงแฟนตาซีหรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับ
นะครับ เอ่อสืบสวนสอบสวนดราม่าอาชญากรรม
นี่เชิญเชิญน้องมาด้วยไหมครับ
อ่าเชิญ เชิญน้องครับ
เชิญน้องมาด้วยครับเนี่ยมา
เอ่อ น้อง
ช่วยกัน
โอโอสองคลิป
ครับ
อ่ะ
น้องน้องอัดครับน้องอัดสวัสดีครับ
อ๋ออ๋ออ่ะอ่าสวัสดีครับ
น้องอัดแนะนำตัว
จริงๆผมผมชื่ออาร์สนะแต่ว่า
อาร์สใช่ไหม
อ่าแต่บางคนก็เรียกอัดไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อ พี่ตี้เขาให้พี่ตี้เขาให้ผมให้พี่โอเรียกว่าอัด
เอาให้ชัดเลยครับ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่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 เป็นไรครับ
เขาเขียนอ๋อตกลงอาร์สนะครับ น้องอาร์สเนี่ยมาจากอังกฤษเขาคงจะรู้เรื่องอังกฤษกับฮ่องกงพอสมควร
อ๋ออ๋ออ๋อดีครับจะแน่นหนาเลย
นะครับ
เออไม่เชิง
อ่าพี่โอต้องออกตัวกับคุณผู้ชมว่าพี่โอไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์มากนักแต่สิ่งที่แย่กว่าความรู้ทางประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ยังพอรู้ไงว่าฮ่องกงเคยเป็นของอังกฤษเขาเช่าไว้แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องคืนโดยที่ชาวประชาชนในฮ่องกงเนี่ยยังคิดว่าอังกฤษจะได้เช่าต่อมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ในเรื่องนี้เพราะว่าเขาไม่คาดฝันกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะล้มกันไปหมดอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สิ่งที่แย่ที่สุดของพี่โอก็คือพี่โอไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องเงินเลยเนี่ยเงินสำหรับพี่โอมันเป็นแค่ขนม <laughs> จริงๆ
เนี่ยคิดเงิน
ใช่ครับ
มีมีความรู้เรื่อง
ไปสามเหรียญละ
ช็อกโกแลตเนี่ยครับช็อกโกแลต
เออ เรื่องเงินเรื่องหนมไหมเมื่อกี้อ่ะพี่เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์พี่หนุ่มไปเรียบร้อยแล้วว่ามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เอามาน้องอัสบ้าง
เออ สำหรับผมก็ส่วนตัวผมก็เคยดูสองคนสองคมของผู้ผู้กำกับที่เขาเคยเขียนบทใช่ปะ
นะครับ เขา ใช่อ่าเขาเคยเขียนบทครับเฟลิกซ์ช่องใช่ไหมออกเสียงนี้ถูกไหม
อ่าเขาเคยเขียนบทใช่ไหมครับ ฟิลิกซ์ชองมั้ง
ครับ
น่าน่าจะประมาณเนี้ยครับก็สำหรับผมแล้วอ่ะผมชอบ
ครับ
Wolf of Wall Street ของมาร์ตินสกอร์เซซีเมื่อประมาณแบบ
ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ
เอออันอันนั้นแหละครับอันนั้นแหละแล้วแบบเรื่องเนี้ยแล้วพอหยิบบริบทมาเป็นหนัง
ครับ เป็นเรื่องของ ตลาดหุ้นเรื่องของอาชญากรรมในตลาดหุ้น
ตอนแรกครับ
อืม
อ่า
แล้วพอหยิบมาทำเป็นหนังแบบฮ่องกงแบบเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบเฮ้ยใช้ได้เลยนะแม้แบบมันจะงงๆในช่วงแรกๆก็ตามครับ
อืม ครับ
อืม
เมื่อกี้นี้พี่โอแอบได้ยินในห้องน้ำมีพี่อินฟลูสองคนเขาบอกว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ฮ่องกงมาเป็นของจีนรัฐบาลรัฐบาลจีนก็จะมีเงื่อนไขว่าห้ามตีแผ่ชีวิตมาเฟียมากนักเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังเรื่องนี้เราถึงได้รู้สึกว่าความอาชญากรรมมันค่อนข้างเบานะครับมันไม่เข้มข้นเหมือนอย่างในอดีตแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นหนังไม่ดีนะเรื่องนี้มันก็ทำคะแนนได้ในระดับปานกลางนะครับแต่ว่าดูจะไม่ค่อยทำเงินเพราะว่าลงทุนสูง
อ่าใช่
ลงทุนสามร้อยห้าสิบล้านเหรียญฮ่องกงมันเป็นเงินเท่าไหร่คูณห้าป่ะ
รู้สึกว่าไม่ไม่แน่ใจ
เออแต่ว่าเพิ่งทำเงินได้แค่ไม่กี่ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็แต่ในหนังเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะในหนังมีมูลค่าหุ้นมีตึกมีมีอะไรสารพัดที่มันดูเหมือนทุนน่าถนากว่านี้แค่ดาราสองคนพี่เหลียงกับพี่หลิวก็ก็หนักหนาแล้วนะครับ
<laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่า ถ้า
มีความเห็นต่อเนื่องเมื่อกี้น้องอัสยังพูดค้างไว้อยู่ใช่ไหม
อ๋อผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือแบบงานภาพอะจริงๆแบบภาพมันไม่ได้มีอะไรมากนะแต่มันเหมือนกับใส่เฉดสีลงไปแล้วแบบทำให้แบบหนังสวยขึ้นมาเลย
อืม
อืม
เออในมุมมองผมนะก็ประมาณ
ที่
รู้สึกเหมือนผมเลยอย่างตันเงาอ่ะที่ระหว่าง
อ่าตอน ตอนที่กำลัง
ครับ
อาเหลียงกับหลิวอ่ะตอนที่เขาคุยกันอ่ะประชันกันอ่ะผมจะดูมุมมุมของแสงเงา
ขี่ ประชันกัน ประชันกันดูว่า
ครับ
ช่วงที่ว่าเป็นต่อนะแสงอีกคนจะหน้าสว่างแต่อีกคนหนึ่งอ่ะหน้าจะเหมือน
อ่า
drop แล้วพอช่วงแคปหน้าที่เขายื่นมาอีกฝ่ายนึงเป็นต่อเหมือนเขาพลิกเล่นเงาเล่นมุมแสงภาพออกมาสวยมากครับ
ครับ
ก็จะว่าไปเนี่ยจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ก็อยู่ที่การแสดงของพี่เหลียงพี่หลิว
ครับ
เข้มข้นมากทั้งสองคนนี้ก็เป็นดาราระดับโลกนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะแสดงในภาพยนตร์จีนซึ่งไม่ค่อยจะออกไปแสดงในหนังสากลเท่าไหร่เนื่องจากว่าเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ดีๆพี่เหลียงก็ไปเล่นในหนังมาเวลเรื่องนึง
อ่า
นะครับ แต่พี่หลิวยังไม่มีปรากฏการณ์นะ
รู้สึกมีเรื่องเอ่อ The Great Wall นับมาที่มันเป็นแบบตัวตัวที่มันปีนอัน
อ๋อ อันนั้น อันนั้นมันก็หนัง
เออนั่นไม่นับแล้วกันไม่นับแล้วกัน
อัน อันนั้นอันนั้นมันดูเป็นหนังจีนมากเลยแล้วแมตต์เดมอนมาเล่นแต่จริงๆแล้วเป็นหนังฝรั่ง
อัน เออใช่ใช่ครับใช่
นะมันเป็นหนังฝรั่งแต่มันมีความรู้สึกเหมือนหนังจีนนะครับเรื่องเรื่อง
ใช่
The Wall อะไรประมาณ นั้น
The The Great Wall ครับ
อ่าครับอันนั้นอันนั้นพี่หลิวแสดงในใจเราน่าจะนับเป็นหนังจีนนะ เพราะว่าเรื่อง
<laughs> นับนับนับได้ครับนับได้เพราะว่ามันมาฉากหลังมันอยู่ในจีนอย่างเดียว
เรื่อง เรื่องเมกภาคสองพี่ยังนับเป็นหนังจีนเลยครับ
เออ
เรื่องฉลามอะ
<laughs>
ที่เอ่อและอะไรเจสันสเตแตมกับอูจริงนะครับก็สำหรับในส่วนของพี่โอเนี่ยพี่โอพอใจในระดับปานกลางอันนี้อาจจะเป็นตัวที่ตัวเองไม่มีไม่ใช่ไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์เท่าไหร่ยังไม่มีความรู้เรื่องตลาดหุ้นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยน้องอาร์ตกับพี่มาร์ตี้ของเขาเนี่ยเขาน่าจะคุยเรื่องนี้ได้ละเอียดเพราะว่าเขาเขาชำนาญเรื่องเงินมากของพี่โอนะเคยมันมันแบบว่าเอาในในเรื่องนี้มันจะมีการเอาเงินเอาหุ้นไปต่อเงินอะไรประมาณเนี้ยแต่ของพี่
อ่า
อ่า
โอเนี่ยแค่ซื้อลูน่าสี่ห้าพันพี่โอก็ล่มจมหมดนะครับแค่แค่เขาชวนให้พี่โอเล่นคริปโตแค่นี้พี่โอเงินก้อนแรกก้อนเดียวพี่โอก็จบจบเลยไม่เล่นอีกต่อไปอย่าหวังว่าพี่โอจะเข้าตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่โอไม่เข้าใจครึ่งเรื่องแรกพี่โอเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่พอครึ่งเรื่องหลังที่เริ่มสืบสวนสอบสวนว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วเนี่ยสนุกมากนะครับก็ให้คะแนนตามความรู้ของตัวเองพี่โอก็อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะครับความความพอใจเพราะหมายความว่าถ้าคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเข้าไปดูเนี่ยอาจจะพอใจในระดับเดียวกับพี่โอประมาณนี้แต่คนที่มีความรู้มากๆอาจจะให้สิบเต็มไปเลยก็ได้อาจจะอาจจะสนุกขนาดนั้นของเขาก็ได้นะครับแล้วส่วนน้องอาร์ตว่ายังไงครับ
อืม เออสำหรับผมนะครับก็อาจผมอาจจะเคยดู Wolf of Wall Street ของมาร์ตินสกอร์เซซีกับเลโอนาร์โดมาก่อนนะก็ถ้าให้ถ้าผมให้คะแนนนะก็อยู่ที่แปดคะแนนครับแปดเต็มสิบ
ครับ ครับ อืม ครับพี่หนุ่มเหรอครับพี่หนุ่ม
ครับ
ผมผมก็ให้แปดครับเพราะผมอะชอบมันหนังมันจะเป็นสอง part นะ part แรกอะมันจะอีกแนวหนึ่งพออีก
อ๋อมัน อันนี้ในส่วนของความเป็นภาพยนตร์เลยนะ
ใช่พออีก part หลังหนึ่งอะมันจะออกเป็นแนวแนว
อืม
dark อะแนวมันจะบอกฉีกแรกๆมันจะเหมือน เราจะดูออกเป็นไงมันจะมีแฟนตาซีด้วยเห็นไหมจะมีฉากมาเต้นหรือว่าคนอะไรเงี้ยแต่พอ
ใช่
อ่า
ตอนหลังเขาจะออกมาแนว dark เลยเข้าสไตล์ฮ่องกงสมัยก่อนเลย
ครับ มันเหมือนเหมือนเหมือนคนละเรื่องกันเลยนะเป็นครึ่งครึ่งเลย
ใช่แต่ว่า ความโหดของเหลียงเฉาเว่ยเห็นไหมครับภาคแรกเขาจะดูเหมือนเล่นเหมือนยิ้มแต่พอมาอีกครึ่งหลังอ่ะ
การแสดงดีมาก
คือเหมือนจะพลิกไปเลยครับมันมันจะกลายเป็นแนว โหดแนวดิบแล้วเหมือนคือเนี่ยคือตัวบงการหมดเลยจากที่มีรอยยิ้มมีอะไรนะแต่อันนี้เขาจะแค่หางตาหรือเขาแค่มองแค่พยักหน้าอะไรเงี้ยคือเห็นความอำมหิตของเขาเลยที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเงินเพื่อความสำเร็จของเขาอะครับ
ๆครับ
ครับผม
อ่าครับฝาก ช่องทางของน้องอัสเลยครับ
อ๋อก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังนะครับก็ช่วงนี้กำลังจะเข้าซูเปอร์โบว์แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยเพราะผมจะแกะตัวอย่างเพียบ
ซูเปอร์โบว์ด้วยนะฮะอ่าของพี่หนุ่ม
ครบเลยครับ ของผมเหรอครับฝากอะไรครับอ๋อนี่มีสินค้าครับนี่
พี่หนุ่มรับงานมาแล้วครับ
พี่เจิดครับพี่ชายครับฝากมานะครับเป็นปลาสลิดอบกรอบไร้น้ำมันครับ
ครับ
อ่าคือสะบัดน้ำมัน
อ๋อจะชิมกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
สดๆเลยครับนี่ครับข้างในจะเป็นห่ออย่างนี้นะครับมีห้าซองครับ
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้เราก็กินได้สิ
ใช่ครับอ่าลองฉีกชิมดูเลยนะครับสดๆทานได้เลย
อันนี้อันนี้กินสดเลยเหรอ
เมื่อกี้
ครับนี่นี่ลอง
อ๋ออ๋อขอบคุณ
เมื่อ
ลองเลยครับ
ครับ
กี้เงิน
น้องอาลองชิมครับ
เมื่อกี้เงินที่เขาเนี่ยเขาจ้างเรามาทำรีวิวนี้เรายังกินสดๆได้เลยนะครับ
อ่าพี่โอ ให้กล้องดูด้วยชิ้นขนาดไหน
อืมนี่ครับ
ไม่คาวนะครับ
ชิ้นขนาดนี้ครับ
นี่ครับไม่คาวแล้วก็จะกรอบมากเลยครับ
อืม
ของพี่เจิด
อุ๊ยอร่อยครับ
อร่อยครับฝากมานี่ไงครับยี่ห้ออ่านนะครับพี่อ๋อยี่ห้ออะไรครับ
อร่อยไม่เค็มด้วยสุพรรณิกาครับ
ใช่ครับ
สุพรรณิกา
ไม่
กรอบครับเหมือนขนมเลย
ไม่คาวติดมือด้วยนะครับเป็นเหมือน snack ได้อะ
เหมือนขนมไม่มันนะ
ได้ครับ
อืม
ไม่แห้ง
โอ้ดีครับถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยเขาให้บอกไหม
วันนี้เหรอ เดี๋ยวเอาชัวร์ๆดีกว่า
เราสั่งซื้อ เราสั่งซื้อทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ไปในคำบรรยายก็ได้นะ
ได้ครับ
ครับ อืมขอบคุณทางพี่เจิดสุพรรณิกาด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณ Major Cineplex M Picture น้องอัสนะครับหมาแกะหนังพี่หนุ่มปรเมศนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นักแสดงยอดนิยมของเรา
ครับ
อ่ะอ๋อขอบคุณคุณผู้ชมครับพบกันคลิปอื่นๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ